ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จากนี้ไปเชิญฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องกฎแห่งกรรมโดยพระศรีวชิราลังการวัดยานนาวากรุงเทพมหานครครับ
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านสาธุชนผู้ฟังรายการปาฐกถาธรรมวันอาทิตย์ทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระศรีวชิราลังการวัดจันนาวากรุงเทพมหานคร ได้แสดงปาฐกถาธรรมเรื่องกฎแห่งกรรม คำว่ากรรมในทางพระพุทธศาสนานั้น แบ่งออกเป็นสองประเภท คือวินัยกรรม หรือกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับพระวินัย ถ้าในทางภาษาในชาวโลกก็หมายถึงกฎ หรือกฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือกรรมตามกฎธรรมชาติ หรือเราเรียกว่าเป็นกฎธรรมะ สองอย่างนี้ก็คือกรรม ที่ เป็นหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา หรือเราจะมองให้ลึกลงไป กรรมก็มีสองส่วน คือกรรมที่เป็นส่วนบุคคลและกรรมของสังคม กรรมที่เป็นส่วนบุคคลนั้นเราเรียกว่ากรรมส่วนปัจเจกชนคือกรรมแต่ละคนได้สร้างและก็รับผลในส่วนตัวของแต่ละคนไป แต่ว่ากรรมของสังคมนั้นก็คือ กรรมที่เป็นผลรวมหรือพฤติกรรมของคนในสังคม ที่ได้ก่อกรรม ทำการอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น แล้วสังคมก็ได้รับผล ในฐานะที่เป็น เรื่องของผลรวมของสังคมนั้นๆไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งค่านิยมความเชื่อที่เป็นเบ้าหลอมของคนในสังคม อันนี้เราเรียกว่า เป็นกรรมของสังคม อาตมาภาพจะได้กล่าวถึงกรรมของสังคมก่อน กรรมในเรื่องของกรรมในทางสังคมนั้น จะได้ยกตัวอย่าง ประเทศใดประเทศหนึ่งก็ตามที่ ได้ มีประชากร ซึ่งเป็นพลเมืองของประเทศ ประชากรได้ทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นก็จะมีผล ต่อความเป็นไป ต่อการดำเนินของประเทศนั้นๆจะได้ยกกรณีศึกษา ในสังคมโลก ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นประจักษ์หรือได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จะยกตัวอย่างของความไม่มีธรรมะ การไม่มีธรรมะนั้นก็อาจจะมีผลเสียต่อประเทศได้ เราเห็นภาพหรือว่าเห็น กรณีศึกษาของบางประเทศ จะได้ขออนุญาตนำมากล่าวในที่นี้ อย่างในประเทศกรีซ ประเทศกรีซนั้นอยู่ในทวีปยุโรป เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาธนาคารทั้งประเทศ เกิดสั่งมีให้มีการปิดนะไม่ไม่มีการ ดำเนินการตามปกติ ท่านทั้งหลายที่เกิดมานะทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุ เราเคยเห็นหรือเปล่าว่า ในประเทศไหนที่ธนาคารชาติสั่งธนาคารทุกแห่งในประเทศปิดทำการนะ ใครเคยไปประเทศกรีกหรือเราเรียกว่ากรีกนะสองคำนี้ กรีกนะเป็นชื่อของประเทศส่วนกรีกนะเป็นการเรียกคนในประเทศกรีซ ใครที่ไปประเทศกรีซในวันนั้น ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เบิกเงินในธนาคารไม่ได้เพราะ ธนาคารได้ปิดทำการไปเจ็ดวัน ไปกด เอ ที เอ็ม หนึ่งวัน เขาก็มีอัตราหรือมีลิมิตให้แค่หกสิบยูโร ถ้าเอาสี่สิบคูณเข้าไปก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท คนกรีกก็เข้าไปเข้าแถวกันนะเพื่อที่จะเบิกเงินจากธนาคาร ถามว่า ทำไมคนกรีกต้องมาประสบกับภาวะเช่นนี้ ตอบได้ตามภาษาคนไทยก็ต้องตอบว่า ไม่โชคดีเหมือนคนไทย อันนี้เราพูดนะในกลุ่มของคนไทยเราเองนะไม่ได้พูด ไปทางนอกประเทศ คนไทยเศรษฐกิจตกกว่านี้อีกนะถ้าเราเทียบดูมองย้อนไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ว่าเราก็มีเงินใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงนั้นสอนให้เราไม่สุรุ่ยสุร่ายในการใช้เงิน ดำเนินชีวิตด้วยสติ เราก็มีเงินใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ประเทศกรีซเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็เหมือนกับคนไทยเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไอ เอ็ม เอฟ เอาเงินเข้ามาช่วย แล้วพอถึงเวลาเขาก็บอกว่าให้เอาเงินมาคืน ไอ เอ็ม เอฟ ถ้าไม่เอามาคืนเขาก็จะไม่ปล่อยกู้ ไม่เอาเงินมาให้ประเทศกรีซได้ใช้ได้กู้อีก แต่ว่าประเทศกรีซ ประเทศกรีซ ใน ในที่ตรงนี้ก็ไม่รณรงค์ให้ประชาชนเก็บหอมรอมริบ รัฐบาลไม่ได้ขึ้นภาษีนะไม่มีการเก็บภาษี แต่ว่าก็ไปกู้เงินจากธนาคารกลางยุโรปเอามาใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ธนาคารกลางยุโรปก็บอกว่า แล้วจะมีปัญญาใช้หนี้ธนาคารกลางยุโรปหรือเปล่านะ เพราะดูสภาพการแล้วดูพฤติกรรม ที่อาตมาภาพเรียกว่าเป็นกรรมเป็นผลรวมพฤติกรรมของคนในสังคม มัวแต่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายกัน โดยเฉพาะค่าบำเหน็จบำนาญนั้นแพงลิ่ว ภาษีนั้นก็ไม่ยอมเก็บ รัฐบาลกรีซไม่ทำอะไรทั้งสิ้น กู้เงินมาใช้หนี้เหมือนงูกินหาง นะถ้าเป็นหนี้นายกก็ไปกู้นายขอมาให้ ถึงเวลาใช้หนี้นายขอก็ไปกู้นายคอมาให้ ไม่มีเงินใช้หนี้ฝรั่งเศสเยอรมัน นะซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ประเทศที่มีอำนาจในสหภาพยุโรป ก็ไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ มาให้ พอ ไอ เอ็ม เอฟ ทวงคืนภายในวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาว่าต้องเอาเงินมาคืน รัฐบาลก็บอกว่าต้องเลื่อนชำระหนี้นะเพราะว่าไม่มีเงินคืน นะตอนแรกว่าจะไปกู้ธนาคารกลางยุโรป ธนาคารกลางยุโรปก็ให้มาหลายรอบแล้วให้ไปใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ นะถ้าใช้สามัญสำนึกก็ต้องบอกว่าทำไมไม่รู้จักประหยัดเก็บหอมรอมริบ จะทำให้เรามีเงินใช้หนี้ แต่ว่ารัฐบาลก็ไม่ทำไม่รณรงค์ให้ประชาชนได้ รับทราบ พอไม่ทำก็ไปหวังกู้เงินจากธนาคารกลางยุโรป ธนาคารกลางยุโรปก็มีมติไม่ให้กู้ พอมีมติไม่ให้กู้ก็หมายความว่า ไอ เอ็ม เอฟ ก็ไม่ยอมที่จะให้เลื่อนชำระหนี้ เงินก็ต้องออกจากประเทศกรีซมหาศาลย้ายฐานไปประเทศอื่น คนก็เข้าแถวถอนเงินกัน ต่อมาธนาคาร ชาติของกรีซของประเทศกรีซเนี่ย ก็สั่งปิดธนาคารทุกแห่งในประเทศกรีซ แล้วให้คนเข้าแถวถอนเงินจากบัตร เอ ที เอ็ม ได้คนละไม่เกินหกสิบยูโร ในยุโรปนั้นประเทศสิบเก้าประเทศใช้เงินสกุลเดียวกันก็คือเงินยูโร ตอนนี้นะช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาประเทศกรีซละส่ำละสาย เหตุเพราะว่าเกิดความวิบัติ วิบัติสำหรับคนที่อยู่ที่นั่น ในภาษาพระเราเรียกว่าเป็นคติวิบัติ คติวิบัติก็แปลว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำความดี นะต่อให้เราเป็นคนมีความฉลาดมีความสามารถ ถ้าไปอยู่ในประเทศนั้นซึ่งสภาวะการไม่เอื้ออำนวย ก็เจริญไม่ได้ เพราะบรรยากาศไม่เหมาะกับการลงทุน คนที่ไปทำธุรกิจที่ใดๆก็ตามเราเรียกว่าทำธุรกรรม ก็เป็นกรรมอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นหลักกรรมในทางพระพุทธศาสนาจึงครอบคลุมพฤติกรรมทุกเรื่องของคนในสังคมในโลก เป็นหลักที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้ ว่าใครก็ตามมนุษย์ในสังคมใดก็ตาม ก็จะต้องไม่ นะหนีในเรื่องของพฤติกรรม ของตัวเองไปได้ เพราะเป็นเสมือนกับเงาตามตัว จึงมีพระพุทธภาษิตว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มีคำสอนให้เราชาวพุทธได้พิจารณาอยู่สม่ำเสมอซึ่งเราเรียกว่าอภินหปัจจเวกขณะ ให้เราพิจารณาเนืองนิดกันทุกวันทุกวันว่า สัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรม ใครก็ตามทำกรรมใดไว้ไม่ว่าดีหรือชั่ว จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น พระองค์ใช้คำว่าเป็นทายาทผู้รับมรดกผลของกรรมที่ตัวเองได้กระทำ นะเหมือนกับลูกๆที่ได้รับมรดกจากคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นเรื่องของกฎธรรมชาติเป็นเรื่องของกฎธรรมดากฎของธรรมะ กรรมทุกประเภทประเภทที่เราทำ ก็จะมีวิบากคือมีผล เราเรียกว่ากรรมแล้วก็มีผลตามมาเรียกว่าวิบาก อย่างเวลาที่เราปลูกข้าวตอนนี้ นะปกติการปลูกข้าวดำนาก็จะได้ผลคือได้ข้าว เป็นผลผลิตเป็นรวงข้าว จึงมีพระพุทธภาษิตว่า ยาทิสังวปเตพีชังตาทิสังละพเตพลัง แปลความว่าหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว ถ้าใครปลูกข้าวตอนนี้นะในสภาพการที่เราเรียกว่า ไม่เอื้ออำนวยข้าวในปีที่ฝนน้อยหรือมีน้ำน้อย ก็ย่อมจะไม่ได้ผลเพราะ สิ่งที่เป็นตัวแปรในเรื่องของกรรม หลายท่านอาจจะบอกว่า เวลาที่เราปลูกข้าวก็ย่อมจะได้ข้าว นะคงจะไม่มีทางที่จะไปได้สับปะรด แต่ว่าเหตุที่ข้าวไม่งอกเพราะว่า น้ำไม่มีฝนแล้งอันนี้เราเรียกว่าเป็นคติวิบัติ ชาวนาไทยเกษตรกรไทยก็จะต้องใช้สติปัญญาหรือใช้องค์ความรู้ต่างๆมาพัฒนาการทำเกษตรหรือปรับปรุงอาชีพให้ มีความเหมาะกับสถานการณ์ที่ปีนี้น้ำน้อย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำบุญทำกุศล หลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไม เวลาที่เราทำความดีทำบุญทำกุศลแล้ว นะบุญกุศลยังไม่ให้ผลยังไม่ได้รับอานิสงส์ ทำไมจึงไม่ได้วิบาก อันนี้ก็ต้องตอบว่าก็เพราะว่าบุญกรรมที่เราทำนั้น ท่านแบ่งประเภทตามเวลาของการให้ผล มีพระพุทธภาษิตว่าอัตถิกัมมังอัตถิกัมมวิปาโก ซึ่งก็แปลความว่า กรรมหรือการกระทำนั้นมีอยู่ ผลของกรรมก็มีอยู่ พุทธภาษิตนี้ก็หมายถึงว่า เป็นเรื่องของปัจจุบัน อะไรที่เราทำอยู่ในปัจจุบันชาตินี้กรรมก็ทำกันเห็นเห็น ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือเป็นบาป แล้วมันก็ได้รับผลกันเห็นเห็นในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า อันนี้ท่านเรียกว่ากรรมที่ให้ผลในชาตินี้ ดังพระพุทธภาษิตที่ อาตมาภาพได้กล่าวไปเมื่อกี้ว่าอัตถิกัมมังอัตถิกัมมวิปาโก ทำกรรมอะไรไว้ก็ได้เสวยผลกันเห็นเห็น กรรมในข้อนี้ก็เหมือนกับการที่ พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้เรานั้น ให้มีศีลห้ากัน ให้ละในสิ่งที่เป็นบาป ก็เลยทรงบัญญัติศีลห้ามาเป็น หลักพื้นฐานหลักมนุษยธรรม หรือว่าเป็นหลักรัฐธรรมนูญชีวิตสำหรับเราชาวพุทธ ถ้าเราไปละเมิดศีลเข้าอันนี้ก็จะได้รับผลกันเห็นเห็น หรือท่านห้ามในเรื่องของอบายมุขนะอย่าไปเล่นการพนันอย่าไปเสพยาเสพติด อย่าไปดื่มสุรายาเมาอย่าไปคบคนชั่วเป็นมิตรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไปดื้อไปฝืนทำกรรมก็จะ ตามมาอย่างทันตาเห็น กรรมชนิดนี้นะทำกันในปัจจุบันก็ให้ผลในปัจจุบัน กรรมบางอย่างนั้นไม่ให้ผลในปัจจุบันเรียกว่าอโหสิกัมมังอโหสิกัมมวิปาโก กรรมที่เราทำในอดีตและก็ให้ผลไปเรียบร้อยแล้ว มันจึงไม่ให้ผลในปัจจุบัน เหมือนกับเวลาที่ โจรขโมยขโจรเนี่ยไปลักไปขโมยแล้วก็ติดคุกไปเรียบร้อยแล้ว ใช้หนี้กรรมไปแล้ว ปัจจุบันนี้ก็เลยไม่ต้องห่วงว่าจะให้ผลหรือเปล่าเพราะว่าได้รับผลไปแล้ว อย่างนี้ก็มี จะได้จำแนกไว้เป็นสามประการนะในเรื่องกรรมที่อาตมาภาพจะได้พูดในวันนี้ ประการที่หนึ่งนะภาษาพระภาษาบาลีท่านบอกว่าอโหสิกัมมังอัตถิกัมมวิปาโก กรรมที่เราทำในอดีตเพิ่งตามมาทันในปัจจุบัน ให้ผลในปัจจุบัน บางคนนั้นก็อุตส่าห์ทำนั่นทำนี่ แต่ว่า เอ๊ะทำไมชีวิตยังตกยากไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยกับเขา ชีวิตยากลำบากยากจนอัตคัดขัดสน ข้าวสารกรอกหม้อก็แทบจะไม่มี แต่นั่นก็เป็นอดีตนะ เป็นสิ่งที่เราได้รับความยากลำบากนะหลายคน จบการศึกษามาแล้วทำการทำงานในช่วงต้นๆชีวิตก็มีความลำบากในช่วงต้นๆ แต่ปรากฏว่า เราได้ทำงานปฏิบัติหน้าที่กันมาสิบปียี่สิบปีหรือในอดีต เพิ่งมาให้มาให้ผลในปัจจุบัน นะมาลืมตาอ้าปากได้ บางคนกว่าจะมาดังก็ตอนอายุมากแล้วไปได้รับรางวัลโน่นรางวัลนี่ก็ตอนอายุเข้าไปห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอย่างนี้ก็มี อันนี้เป็นกรรมประเภทที่หนึ่ง ประการที่สองนะที่อาตมาภาพกำลังพูดอยู่นี้ก็คือ อัตถิกัมมังอัตถิกัมมะวิปากโก กรรมทำในปัจจุบันก็ให้ผลในปัจจุบัน นะดังเรื่อง ในพุทธประวัติในครั้งพุทธกาล นะใครที่เป็นคนในแวดวงวัดเคยได้ยินเรื่องนางสามาวดี ซึ่งเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนในกรุงโกสัมพี เป็นบุคคลที่มีจิตใจประกอบด้วยเมตตาเป็นกัลยาณอิทธินะผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมเป็นโสดาบัน แต่ต่อมาเมื่อพระเจ้าอุเทนเนี่ยได้รับ นะผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นสนมนะก็คือนางมาคันธิยา มาคันธิยาก็มีความอิจฉาริษยาต่อพระมเหสีก็เลยมีการทำร้าย นะมีการวางเพลิงเผาวังเผาตำหนัก จนเป็นเหตุให้นางสามาวดี และ บริวารนั้นได้รับความเสียหายจนกระทั่งถึงแก่ชีวิต พระเจ้าอุเทนนะ กว่าจะทราบ ต้นตอหรือผู้บงการก็ใช้เวลามาก ต้องใช้กระบวนการการสืบคดีกันอยู่พอสมควร แต่เมื่อทราบว่าคนที่ลงมือก็คือนางมาคันธิยาซึ่งเป็นสนมผู้เป็นที่รัก ก็ ทรงไม่ไว้หน้า ให้มีการประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกัน ก็เลยมีคาถาพุทธภาษิตในเรื่องนี้ ที่เป็น คำสอนใจในในธรรมบทว่า คนใดก็ตามที่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ผู้ที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง คนที่ไม่ทำร้ายเราแต่เราไปทำร้ายเขาเนี่ย <coughs> ย่อมได้รับผลผลสนองสิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งทันตาเห็นนะ เป็นผลของกรรมที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน มีสิบประการ พระองค์ก็ได้ทรงอธิบายเพิ่มเติมว่า กรรมที่จะได้รับผลสนองนั้นก็คือ ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส ได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกทำร้ายร่างกาย หรือบางครั้งก็จะต้องเจ็บป่วยอย่างหนัก กลายเป็นคนวิกลจริต ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย บางครั้งก็ถูกกล่าวหาอย่างรุนแรง ไร้ญาติพี่น้อง ทรัพย์สมบัติก็พินาศฉิบหาย หรือบ้านเรือนของเขาย่อมถูกไฟไหม้ เขาผู้ทรามปัญญาเมื่อตายไปย่อมตกนรก อันนี้ก็คือกรรมในทันตาเห็น ใครที่ทำกรรม แล้วได้รับผลอย่างนี้ก็มีอยู่มากมายในสังคม ประการที่สามอีกประการหนึ่งก็คืออัตถิกัมมังภวิสติกัมมวิปาโก กรรมที่ทำในปัจจุบันแต่ยังไม่ทันเห็นผล แต่ว่าจะให้ผลในอนาคต เรียกว่าผลกรรมจะตามมา มีพระพุทธภาษิตว่า กรรมชั่วที่คนชั่วทำแล้ว ยังไม่ให้ผลในทันทีทันใด ก็อุปมาเหมือนกับนมรีดใหม่ๆไม่กลายเป็นนมเปรี้ยวในทันที แต่มันจะค่อยๆเผาผลาญผู้ก่อกรรมในภายหลัง เหมือนไฟไหม้แกลบค่อยๆไหม้ไป ในเนื้อหาใน สาระของ ปาฐกถาธรรมในวันนี้อาตมาภาพจะได้เน้นในเรื่องของข้อที่สอง ก็คือกรรมที่ทำในปัจจุบันและก็ให้ผลในปัจจุบัน กรรมที่ให้ผลทันตาเห็นจะได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้เราชาวพุทธหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ตระหนักถึงผลของกรรม ให้เรานั้นมีจิตสำนึกในการหลีกหนีกรรมชั่วไม่เมามัวในชีวิต ลิขิตชีวิตตัวเองด้วยกรรมดี แต่ว่าการจะให้ผลของกรรมนั้น นะทั้งที่เป็นบุญและบาป ท่านก็บอกว่าไม่ได้เป็นไปลอยๆโดยบังเอิญหรือว่าไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไร การที่กรรมจะให้ผลนั้นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทั้งสี่ประการ องค์ประกอบสี่ประการที่ทำให้กรรมที่คนก่อนะทั้งที่เป็นบุญและบาปให้ผลหรือไม่นั้น อยู่ที่เงื่อนไขสี่อย่าง นั่นก็คือว่าถ้าเงื่อนไขสนับสนุนท่านเรียกว่าสมบัติ กรรมก็จะให้ผลทันที ถ้าเงื่อนไขมันหักล้างท่านก็เรียกว่าวิบัติ หรือมีเหตุที่จะต้องปรวนแปรไป อย่างที่เราทำความดีมาเยอะนะแต่ว่า มันก็ยังไม่ให้ผลแสดงว่ามันมีวิบัติมีข้อบกพร่องสี่ประการ ข้อที่หนึ่งก็คือคติ นะเรียกว่าเป็นคติสมบัติก็ได้คติวิบัติก็ได้ถ้าเป็นในฝ่ายดีก็เรียกว่าเป็นคติสมบัติ กรรมก็จะให้ผลในทันทีทันใดไม่ว่า กรรมดีหรือกรรมชั่ว แต่ถ้าเป็นในฝ่ายลบฝ่ายร้ายก็เรียกว่าเป็นคติวิบัติ จะต้องมีองค์ประกอบมีเหตุอย่างอื่นนะ เข้ามาแทรกแซงให้กรรมนั้นไม่ได้ให้ผลในทันทีทันใด หรือว่ามาตัดรอนไม่ให้ผล อย่างเวลาที่เราทำความดีมา บางท่านตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่าทำไมไม่ได้รับคำยกย่องเพราะคติวิบัติ ถามว่าคติวิบัติอย่างไรล่ะ ก็คือสถานที่ถิ่นที่เราอยู่ประเทศที่เราอาศัยนั้น เขาไม่ได้ชื่นชมไม่ได้ยกย่องนะ เรามีความรู้ความสามารถแต่ว่าเราอยู่ผิดที่เก่งผิดที่ทำดีผิดทาง อันนี้เรียกว่าคติวิบัติ ประการที่สองก็คืออุปธินะ อุปธินี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายสภาพบุคลิกลักษณะของแต่ละคน อย่างบางคนเนี่ยอยากจะเป็นนักร้องมีชื่อเสียง แม้แต่ว่าปรากฏว่าเสียงไม่ดีนะเสียงไม่เพราะ เสียงแหบเครือเป็นต้น แม้ว่าจะพยายามนะฝึกฝน ฝึกตัวเองให้เป็นนักร้องอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะเป็นนักร้องได้เพราะตัวอุปธิวิบัตินะตัวสภาพร่างกายสภาพเสียงบุคลิกลักษณะของตัวเอง นะเป็นตัวตัดรอน หรือบางคนหน้าตาไม่ดีนะแม้ว่าจะเป็นลูกดารานะก็คงจะไม่สามารถจะเป็นดาราได้ นอกจากว่าจะไปขายความสามารถอย่างอื่นนะสร้างหนังที่ คนหน้าตาไม่ดีก็สามารถจะมีบทที่โดดเด่นได้ หรือบางคนก็เป็นลูกนักการเมืองแต่ก็ไม่สามารถจะเป็นนักการเมืองได้ นะหรือว่าเป็น มีอาชีพอย่างอื่นนะเป็นบุคคลชั้นสูงแต่ว่า ก็ไม่สามารถจะพัฒนาตัวเองให้มีชื่อเสียงเหมือนคุณพ่อคุณแม่ได้เพราะตัวอุปธิ นะ ข้อที่สามก็คือช่วงเวลานะ ช่วงเวลานี้ก็คือนะเป็นสิ่งที่สำคัญ ในบางสังคมนั้นถ้าเขา นะยกย่องคุณงามความดีมีค่านิยมไปอย่างไรเราก็ต้อง ทำความดีให้เหมาะสมหรือสอดคล้องกับสภาพสังคมนั้นๆสังคมนั้นๆจึงจะยอมรับ ถ้าเราไปทำอะไรฝืนนะหรือว่า เป็นอะไรที่ขัดแย้งกับสังคมนั้นๆสังคมก็จะไม่ยอมรับการทำความดีก็เลยมีข้อจำกัด สมัยที่โลกไม่มีความเจริญหรือบ้านเมืองมีภัยพิบัติ ผู้ปกครองไม่ดีสังคมเสื่อมทรามจากศีลธรรม มีการขบขี่ กดขี่เบียดเบียนกันมาก ยกย่องคนชั่วบีบคั้นคนดี ในช่วงนั้นเวลาที่เราความดีทำความดีก็อาจจะไม่ได้ผลดังที่เราตั้งใจไว้ อันนี้ประการที่สาม ประการที่สี่ก็คือประโยคะนะทำดีไม่ถึงดี การทำดีไม่ถึงดีนี้เราเรียกว่าเป็นคติเป็นประโยคะวิบัติ ประโยคะวิบัตินั้นหมายถึงว่า ผลงานของเรานั้นนะ จะต้องใช้ความภาคเพียรพยายามพอสมควร ในการที่เราจะได้รับผลงานหรือว่าไปถึงฝั่งแห่งความดี แต่ว่าเราก็กลับกลายเป็นว่าท้อถอยเสียก่อนทำความดีไม่ถึงดี ก็เลยทำให้ ผลของการกระทำของเราไม่ได้รับผลเท่าที่ควร ในเรื่องของการก่อกรรมทำชั่ว การทำกรรมหนักในสังคมไม่ว่าจะเป็นการก่อการร้าย การก่อวินาศกรรมในบ้านเมืองของเราเหมือนกัน ถ้าเราทำบาปแล้วมันไม่เอื้ออำนวยนะ บางครั้งนะผลของกรรมก็จะต้อง รอผลสักพักหนึ่งนะเราก็เห็นอย่าง ในบ้านเมืองบางบ้านเมืองมีการจลาจลในประเทศ ผู้สื่อข่าวจากประเทศหนึ่งไปทำข่าวก็ปรากฏว่าถูกยิงตายนะ แทนที่จะได้รับผลจากการนำเสนอข่าวแต่ว่าก็ได้รับเคราะห์กรรม หรือว่าบางทีบริษัทประกันภัยก็ไม่จ่าย เพราะสภาพไม่เอื้ออำนวยอันนี้เราเรียกว่าเป็นคติวิบัติและกาลวิบัติ ในบางช่วงนะในในข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองของเรา เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารไม่ได้ตรวจตรากวดขัน ก็เป็นเหตุให้ ผู้ร้ายผู้ก่อการร้ายก่อวินาศกรรมนั้น ทำการได้สำเร็จลงมือก่อการนะมีการวางระเบิดที่ถนนราชประสงค์นะ ได้ประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมบัติและวิบัติที่อาตมาภาพได้กล่าวมา ในส่วนของผู้ที่กระทำกรรมก่อการร้าย ทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนั้นถือว่าเป็นกรรมหนักชัดๆได้ตรัสว่าณอันตริเขณสมุทธมัชเชก็แปลความว่า ไม่ว่าบนท้องฟ้าแม่น้ำมหาสมุทรในหุบเหวคูหาถ้ำ ไม่มีแม้แต่แห่งเดียวที่ผู้ทำกรรมชั่วอาศัยอยู่จะหนีพ้นกรรมไปได้ เราจึงในฐานะที่เป็นชาวพุทธ นะเราก็จะต้อง เชื่อหลักที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นี้ แต่ว่ากรรมทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นกรรมเป็นหลักกฎหมายเป็นหลักที่เรียกว่าวินัยกรรมที่มนุษย์แต่งตั้งขึ้นให้สอดคล้องกับหลักกรรมที่เป็นหลักธรรมะ สองอย่างนี้จะต้องมีความสอดคล้องต้องกัน ในส่วนที่ผู้รักษากฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็จะต้องทำหน้าที่ให้กฎหมายนั้นศักดิ์สิทธิ์ ส่วนเรื่องของกฎแห่งกรรมนะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสแล้วว่าคนทำกรรมชั่วย่อมจะหลีกหนีกรรมชั่วไปไม่ได้การที่อาตมาภาพได้นำเสนอได้บรรยายในเรื่องของหลักกรรมมานี้ ก็เป็นเครื่องสอนว่า หลักกรรมนั้นเป็นหลัก ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นหลัก ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้พระพุทธศาสนาก็เลยมี นะชื่ออย่างหนึ่งว่าเป็นกรรมวาทีสอนในเรื่องของกฎกฎแห่งกรรม นะเป็น มีวัตถุประสงค์หลักก็คือสอนให้เราพัฒนากรรมดีหลีกหนีกรรมชั่วให้เราไม่เมามัวในชีวิตทำความดีแล้วชีวีก็จะมีความสุขทุกที่ภาราตีการดังที่บรรยายมาสุดท้ายแห่งการแสดงปาฐกถานั้นธรรมนี้ก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญให้บ้านเมืองของเรานั้นปลอดพ้นจาก เพศภัยทั้งหลายมีความสงบร่มเย็นใน ร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและใน ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกทิพาราตรีกาล ตลอดกาลนานขอเจริญพร
ที่จบลงนี้คือการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องกฎแห่งกรรมโดยพระศรีวชิราลังการวัดยานนาวากรุงเทพมหานคร